สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูนางอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาหารบ้านเรา วันนี้คุณครูนางก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือใบงานนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะในใบงาน มีคนนั่งทานข้าวใช่ไหมคะ มีโต๊ะอาหาร แล้วก็มีอาหารวางอยู่บนโต๊ะนะคะ แล้วทีนี้เด็กๆก็มาดูภาพที่อยู่ด้านล่างของโต๊ะอาหารนะคะ ว่ามีภาพอะไรบ้างนะคะ วันนี้คุณครูนางจะให้เด็กๆโยงภาพอาหารที่อยู่ด้านล่าง ไปหาอาหารที่มีอยู่บนโต๊ะ เด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะ ก่อนทำงานนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลตัวเองให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยโยงภาพที่สัมพันธ์กันไปหากันนะคะ ภาพแรกที่เด็กๆเห็นที่มีอยู่บนโต๊ะมีอะไรบ้างคะ คุณครูนางเห็นแก้วน้ำค่ะเราก็จะลากเส้นจากภาพที่อยู่ด้านล่างไปหาภาพที่อยู่บนโต๊ะอาหารนะคะเริ่มเลยนะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสอลากนะคะ อ้าวต่อไป มีแฮมเบอร์เกอร์ไหมคะ ไม่มีนะคะ มีแอปเปิลไหมคะ แอปเปิลก็ไม่มี คุณครูนางเจอแล้ว ก็คือ ต้มจืดลากไปค่ะลากไป เจอแล้ว เฟรนช์ฟรายมีไหมคะ ไม่มี ว้าวเจออีกแล้วก็คือแกงเขียวหวาน เด็กๆก็ลากเส้นไป อยู่เส้นไปแบบนี้นะคะ มีอีกไหมคะเด็กๆเด็กๆโยงภาพเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะรบกวนผู้ปกครองนะคะถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูรอชื่นชมผลงานเด็กๆอยู่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนางก็มีเพียงแค่นี้บ๊ายบายค่ะ